ไข่
ได้
ไข่อะไรไข่เอาไหม
ฮะ
ไข่อะไรวะไข่หลวดลาย
เอออย่าว่ากูเลยกูแดงเป็น
เอาไหมในในแรงไหมนี่นึกออกกันไหมรู้ไหมไข่เลย
ใกล้ออนไลน์
เออไม่ใจลวดลายไข่ลวดลายอะไรมันเออเอาไปแลกกันแบกตุกเขาขายออนไลน์กันเด้กันอยู่นะถึงเป็นขายออนไลน์กันเลยนะ
เออ
เออเราอย่าเชื่อเลยถึงไอ้ก้อนนี้เป็นไรว่าเป็นแม่ทาน
เออ กูเป็นแม่จานไม่ได้
เพื่อ
เดี๋ยวเจ้าว่าคงเคยเจ้าได้กับมันมาพูดจึงก็หมดที่ก็เลย
อ๋อถึงไงเป็นหมอแล้วนี่หมอนวด
ไม่กูไม่เป็นหม้อได้กูเป็นหม้อบีบน้อย
เอออะไรบีบเป็นบีบจับบีบได้นะ
เออ
เออแม่ค้าออนไลน์ลวดลายแม่ค้าลวดลาย
กูกินข้าวเจ๊ต่อเลี้ยวไม่รู้เคยไปส่งคนนี้จ้ะ
ช่วงน้อยอ่ะ
ส่งบ้านนี้หลบอีหลีแล้วอะไร
อ๋อเก๋กับมินเลย
นะ
เดี๋ยวไอ้กับมินมารับ
เคยอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ลุงหน้าบ้านตรงเนี้ยนะเก๋เฮลิคอปเตอร์ไปนะนะ
ฮะ
เก๋หัวเดิน <laughs> ลากไปเดินนะ
ไม่ไม่ลาบ
ไม่ลาบ
เออ
โอ้ยังไม่ลาบกาเกโอไปเลย
แต่ว่าให้กูเดิน แต่ว่าอย่าจูงกูให้สู้เดินไปไปหน้าเดี๋ยวกันกูเห็น
ซึ่งกูเดินเอง
กูเห็นก้าวก้าวเลยกันไม่ไม่หลุมลุ่มกับกูเดินไปนู้นนะ
เออ
ต้องบอกเลยกันนั้นทีหลังเดินตรงนี้หลุมๆนะ
เออ
ตรงนี้โขกๆนะ
อืม
บาดีดีมากคุดเป็นรูเป็นรูเจ้าป่าพันอยู่แกลงอยู่หันเลย
เออมามากเราว่าดีมากพูดเลย
มันคุดคุดลงอยู่ไหนนู่
เหมือนเบื่ออย่างเลือกกี่ตัวแล้ว
อย่างเลือดร่ามตัว
เออจำตัวอ่ะ
อืม
ทีนี้เป็นจิ๊บจิ๊บนะ
อืม
เอามาเลี้ยงเม็ดนะจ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 วนหนูไม่เอาเลี้ยงเม็ด
พอจวนเขลาก็เอามาจวนตามทางก็มันเอากันมา
ไม่ได้
อืม
สั่งมาสั่งแม่ไว้จริงว่ากินวันรวยว่าบาทตัว
เลี้ยงจาก กินหมาว่าเติมแล้วหลายตัวก็
อย่างที่ไหนลาวเราไอ้ไรกินหัวอาหารไอ้ไร
ร้อยก็ตาย
หัวอาหารนั่น
ว่าอ่านแมวอะ
เออหัวอาหารแมวหัวอาหารมาว่างมันหิวข้าวทุกกัน
อ๋อ ให้กินอาหารเป็ดดีกรี
เออ อืมให้มันกินก่อน
อื ม แต่ว่าเต้นต้องขายลวดลายนะนะ
เออ
เข้าใจเองนะหลวดลายนะ
อืม
หลวดลายได้ถึงเหรอ
อืมไม่ใช่ออนไลน์กูโหลดไลน์เลยกูเหยียบจัด
ลวดลายเจอตัวรับรักเหลืองนึงกันเล่นลวดลาย
นอนมีนั่น
อันเล่นลวดลายอะไรกันเหรอตัวรับเป็น
ได้
ว่าป้านว่า
เยี่ยม
ก็ยังดีเดียวว่าเจอเจอ
กูเจอให้มันไปที่ที่มันไปเจอก้องใจแรกว่าจงไปอ่าโจไปจึงไหนกันมันจึงกันไม่ใจอย่างที่บีบคนเล่ไม่ใจมีคนนี้มีคนเลว
เป็น ร้อย
แต่กูจำไม่เป็น
อันถูทับมีคนเลวแกถึงว่าแต่เด็กมันมีคนแกเนยเรา
โอ้ รับมีคนแล้ว โอ้มีคนแล้วลวดลายแล้วแสดงมันได้ลวดลายคือลวดลายกับคนนี้
แต่เด็กไม่มีคน
อืม
ลวดลาย
เลี้ยวไว้เลยแล้วนะ
เคยเคยลวดลายไหมฮ่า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 ในกล่องในที่มีลวดลายมาเลยที่
เลี้ยวไว้เลยแล้วนะ โอ้ยเละแล้วนะ อืมหลุดลายกันเลยเละอ่า
โอ้ยโอ้ยเออลวดลายจริงไง
อืมนี่เลย
อืมโอ้
นี่ก็ว่า
สมซุยเลยโจ้นั่นไม่ใช่ธรรมดา
อีใต้พัน ฮะ ฮะ
โอ้อันละเออมีลวดลายจริงไงเน็ตเน็ตแล้วแน่แต่เดนี่นะโอ้มีกริดกาเล็กซี่สโตแล้วเจ้ากันชอบนาดนี่เล่นเลยสินี่ลวดลายกันเลยสิ
กูเล่นไม่เป็นนะ
ว้าวโจ้แต่ปู้กันเลยกันถามแต่เธออย่างเดียว
เออ
ถูเข้าถูออก
เออ
นี่ฮัดอยู่ฮัดฮัดลวดลายอยู่
ต้อง ต้องไปไอ้มึงต้องไปไอ้มึงบีบกูบีบไม่เป็นกูไม่เห็น
ให้เปือนบีพาย
บีบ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 เออทิม
เออ ไอ้ก็ไป
อืม
โจไอ้
เออต้องต้องเติมเติมตั้งใส่ลวดลายก่อน
ตั้งยัง
อ๋อตั้งยัง
ใช่แต่ว่านี่
อ๋อใช่แต่ว่ากระเด้ง
หกสิบถึงอ่ากลางคืนนั้นใจไอ้ไรเออ
เลย
ก็ไอ้ไรแกเสียบใจกลางคืนนั้นเบ็ด
โอ้เจี๊ยบเวท
จัดเด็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 ด
อืม
เออเสียบเบ็ดเสียเสียเรียน
อืม มีหลายตานะ
เออ
เวทวิลาตา
เออฟังท่าไหน
แกว่านี่ทว่า